ครับ สวัสดีครับ มาพบพ้อพบเจอพบกันอีกแล้วกับช่องพาไปกิน ช่องพาไปกินวันนี้ได้ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บเมืองอุบล มื้อนี้บ่แม่นตีนไก่ครับ ไม่ใช่ตีนไก่ เออสิเว้าไทยบัด เป็นก๋วยจั๊บกระดูกหมู ถั่วงอกสด ราคาถุงละสามสิบบาท ร้านค้าประจำในหมู่บ้าน ร้านอร่อย น่ากินอยู่ครับ แล้วแต่ชอบ จะก๋วยจั๊บตีนไก่หรือกระดูกหมูก็ได้เลือกเอาตามใจชอบ ส่วนตัวผมกินได้ทุกรูปแบบ <laughs> ชิมซะก่อน น่ะ ร้านนี้สำหรับผมไม่ต้องปรุง รสชาติพอดี ใส่แต่พริก พริกก็ใส่มาแต่ร้านเลย แต่ไม่เอาเผ็ดมาก ใส่นิดหน่อย ครึ่งช้อน น่าอร่อยไหมครับ อ้าว เว้าไทยเป็นคือกันตั่ว น่าอร่อยอยู่นะครับ ช่องพาไปกินก็แบบนี้แหละครับ ง่ายๆ สไตล์พาไปกิน กระดูกหมู มีเนื้อติดนิดหน่อย ไม่ผิดหวังครับ อากาศร้อน ได้ยิน ได้ยินแต่เสียงพัดลม